ทำไมไฟดูมืดๆหนูมาก่อนเวลาด้วยแหละ ตั้งไว้ตั้ง สี่สิบ ตอนแรกกำลังคิดว่ามาไลฟ์ดีไหม แต่ว่า มัน two shot รอบสุดท้ายของโคโคริโนโอกาแล้วนะ เข้ามาเร็ว ไฟมืดแต่อนาคตเราไม่มืดนะครับ <laughs> จริงหรือเปล่าหายป่วยหรือยัง แอบเล่นเกมเหรอไม่ใช่ แต่ว่าไม่รู้จะไลฟ์ที่ไหนก็เลยมาไลฟ์ที่นี่ <laughs> มายืมใช้ห้อง ยี่สิบ นาทีแล้วก็จะออกไป มาเถอะวันนี้น่ารัก ฮูด เฮ้ยหนูนั่งทับหูกระต่ายตัวเองแป๊บนึงนะ <laughs> ถึงก่อน หูยาวมากทุกคน เฮ้ย หูกระต่าย เหมือนใส่เสื้อตัวเดิมกับเมื่อวาน เพราะว่าเมื่อวานเอาเสื้อมาอวด แต่วันนี้ใส่จริง <laughs> คิดถึงมากๆจริงหรือเปล่า หายงอนแล้วยังไม่หายหรอกนะ <laughs> ดูนี่หรือยังคลิป ติ๊กต็อก เข้ามาเร็ว วันนี้ไม่ได้ไปแต่ชุด เอ็ม วี สวยมาก จริงเปล่า โหยาวแปดเมตร ใช่ โหยาวแปดเมตร ตอกตอกชุดกระตุยน่ารักเวอร์ใช่ไหม ไปกดรี <laughs> จะพูดว่ารีทวิต <laughs> ไปกดรีโพสต์ด้วย เราเจอเราชมไงคอละครับ เย่นั่งโซนไหนกัน เฮ้ยทำไมหนูตาเบลออะ แบบว่า เฮ้ยหนูใส่คอนแทคอยู่นะ งั้นเดี๋ยวงอต่อก็ได้ ใช่ ต้องมางออีเยอะๆเลย แอบเห็นคนไปอยู่เลนอื่น นั่งบนเวทีครับ จริงเปล่า เฮ้ยบัตร บัตรนั่งบนเวทีมีจำกัดนะทุกคน <laughs> อะไรเนี่ย เฮ้ยหนูตาเบลอนะเนี่ย ทำไมอะ คอนแทคหนูหลุดไปข้างนึงเหรอ <laughs> ตาล้าอ่า นั่งไกลๆ ใจคอจะว้าย iPad หนู ใจคอจะที่จะตื้อตื้อตื้อ มีพายุฝนคิดถึงจะบ้าจริงเปล่า น้องเขาน่ารัก น้องน้องหลิงไม่น่ารักตรงไหน อืม ใส่แว่นไม่ลง ไม่ได้เอาแว่นลงมา ทูช็อตสุดท้ายของโฮโคริโนโอกะแล้วทุกคนหนูใจหายมาก ถ้าไปทูช็อตพี่จะอยู่แค่ลิงหลิงเลนเดียวเท่านั้น ขี้จุ <laughs> เกิดไม่ทันมันคือเพลงอะไร เพลงมันเพิ่งออก เกิดไม่ทันได้ไง เพลงเพิ่งปล่อยเลย <laughs> สนุกไหม สนุกมาก ทูช็อตสุดท้าย ของโฮโคริโนโอกะน้องหลิงน่ารักที่สุดก็ได้ ก็ได้คืออะไร ต้องไม่มีคำว่าก็ได้ ช่วงนี้หนูงอแงบ่อยมาก เพราะว่าเห็นทุกคนไม่รักหนูแล้ว หนูจะเอาหูกระต่ายรัดคอตัวเองตุย <laughs> ทุกคนไม่รักหนูแล้ว แน่ <laughs> หน้าตุยปั๊มกิน ทำไมอันนี้ โอ้ my pumpkin ตอนนี้ไม่ได้แกล้งน้องหลิงเลย แกล้งไม่ได้นะ <laughs> สารภาพว่าโดนตก โดนใครตก โดนน้องหลิงตก ถ้าโดนน้องหลิงตก โอเค ถ้าโดนน้องหลิงตก น้องหลิงโอเค คุณส่องดูเกมผมรักคุณเสมอ เห็นอยู่ มีคนอื่นด้วย <laughs> บ้องสิ <laughs> เฮ้ยหนูชอบทูช็อตมาก เพราะว่าทุกคนใส่ชุดมาแบบ น่ารักอะเห็นทุกคนแบบว่าตั้งใจใส่ชุดมาหากัน แล้วก็ แบบตั้งใจคิดท่ามา หรือว่าตั้งใจมาหาอะไรเงี้ย คือแบบหนูก็รู้ราคาทูช็อตไม่ใช่แบบว่า ไม่ใช่แบบว่า อืม ค่อนข้าง ค่อนข้างมีราคา แบบว่าดีใจที่ทุกคนเลือกที่จะ เลือกที่จะมาถ่ายรูปกับน้องหลิง ใครกล้าไปรักหลิงหลิง คนนั้นคือคน คนนั้นคือคนจริงคืออะไร ไม่นะ <laughs> อยากเจอแล้ว อยากเจอทุกคนเหมือนกัน ช่วงนี้ทุกคนไม่รักหนูแล้ว ขวัญถามด้วยว่าดูแล้วอ่านหรือเปล่า ฮะ ดูแล้วอ่านหรือเปล่าคืออะไร ไฮหลิงหลิงไฮ ดีใจที่ทุกคนมาถ่ายกับหนูนะ จริงๆอ่ะจะบอกว่าหนูไม่คิดว่าจะมีคนมาหากันเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ย มันเยอะกว่าที่หนูคิดเลย รอบหน้าเอาแบบว่า รอบหน้าเอา เยอะๆเลย ส่วนพี่รักหนูทุกวันนะ ทำไมถึงคิดแบบนั้นใครทำอะไรมา เพราะว่ามีคนไม่มาถูกช็อตกับหนูด้วย เออ มีคนไปโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้ เออ ละเล่น งานยาวสี่สิบสองชั่วโมง ใช่ งานยาว จนกว่าเราจะหาเรื่องมา ดีกันใหม่ เราน่าไม่พลาด อืม ถ้าพลาดนะ จดชื่อ จับมืออีก ถ้ามีจับมือด้วย ถึงตัวจิ๋วเล็กไหนแต่ใจพี่หลิง ขี้จุ ขี้จุนี่ ไม่ได้ไปเชียงใหม่ไงโอเค เฮ้ย ทุกคนเห็นสิ่งนี้แล้วใช่ไหม ดื้อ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 เข่งการ เห็นโปรเจกต์นี้แล้วใช่ไหม หนูว่าไม่คิดว่าเขาจะประกาศใน อี พี สอง แบบ หนูไม่คิดว่าทุกคนจะรู้วันนี้อะไรเงี้ย หนูเก็บเงียบมากเลยนะ แบบว่า หนู หนูแบบ member ทุกคนเก็บเงียบมาก อะไรอย่างงี้ เห็นแล้ว Winter Song Project ใช่ หนูเก็บเงียบมากแบบพยายามไม่พูด แบบไม่ใบ้เลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบตอนแรกอ่ะ ตอนแรกที่พวกหนูได้เลือกเพลงกันในกลุ่มก็ไม่ได้คิดว่าจะได้ทำจริงอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วพอเขาบอกทำจริงหนูก็ดีใจนะที่เราเลือกเพลงนี้มาอะไรอย่างเงี้ย ดีใจด้วย หนูแบบมันเป็นกลุ่มที่หนูอยากทำงานด้วยมากๆอ่ะทุกคน <laughs> เออ อันนี้เราพูดได้แล้วประกาศไปแล้วเนาะ จะบอกว่าเป็นกลุ่มที่หนูไม่คิดว่าเราจะได้แบบ จะได้แบบว่า มาทำอะไรแบบนี้ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย แบบว่า น้ำมนต์อาหลี น้ำมนต์อาหลี น้องบาย น้องแพท ใครอีกนะ มารีน โอ้ นิชา พี่เกด จินน่า หนู อ๋อ เบอร์รี่ ใช่ใช่ ครบหรือยัง น้องมิลิน น้องเมล หนูน้องมิลินนะ <laughs> เฮ้ย ทำไมหนูสับสนสองคนนี้ตลอดเลย อย่าฟ้องน้องนะ อย่าฟ้องน้องนะ คือแบบว่ารู้สึกว่าเป็นกลุ่มที่เมจิด้วยใช่ใช่ใช่คนเยอะหนูไม่ได้นำนิ้ว <laughs> หนูไม่คิดว่าจะเป็นกลุ่มที่แบบจะได้แบบรวมตัวกันหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบหนูก็คิดภาพว่าถ้าได้แบบถ้ามีเพลงแคนการูต้องฟินมากแน่เลยอะไรอย่างงี้ เป็นกำลังใจให้กลุ่ม มีน้องแอลด้วยมีน้องแอลด้วย มีน้องแอลด้วย มีน้องแอลด้วย โอ้ถ้า ถ้าแบบเพลงแคนการูได้ทำต้องฟินมากแน่เลยทุกคน หมายถึงว่าหนูนี่แหละฟิน <laughs> หนูนี่แหละฟิน ยูนิตหัวใจพองโตมาก <laughs> รวมโอชิใครไว้หรือเปล่า จิงโจ้น้อย ตูดูตูดูตู ฮิการุ ชอบมากเลยนะ L L L แปลได้สองความหมายคือหลิงหลิงหลิงหรือว่า L L L Fighting ค่ะเป็นกำลังใจให้ด้วยทุกคนหนูตื่นเต้นนะเพลงนี้หนูตื่นเต้นเลยแหละ แบบ ตื่นเต้นเลยแหละหนูรู้สึกว่า ยังไม่เคยได้ ทำเพลงที่น่ารัก น่ารักแบบสุดๆไปเลยเลยอะไรเงี้ยด้วยความที่หนูก็อายุประมาณนึงแบบก็คนอาจจะไม่ได้คิดว่าหนูแบบว่า feel แบบ แบลกรุบได้อยู่อะไรอย่างงี้แต่หนูว่าอยากลองมากคือหนูชอบมากแบบว่า นั่นแหละทุกคนตื่นเต้นอะ <laughs> ตื่นเต้นอะรู้สึกว่าจะได้ไปอีกแนวทางหนึ่งที่ตัวเองได้ทำเลยว่าแบบ อยากให้ทุกคนได้ดูหลิงหลิงเวอร์ชั่นแบลกรุ๊ป <laughs> ก็มีอาวุโสประมาณหนึ่งเฮ้ย จิงโจ้ท่ากระโดดไหม ใช่ ทุกคนลองไปเปิดฟังเพลงซ้อมซ้อมแล้วเดี๋ยววันคอนเสิร์ตใครมาดูหนูขอเสียงเชียร์แบบ ดังๆเลย เบลจริงอะเปล่าเบลกรุ๊ปเปย ประกาศแล้วเหรอทีมไหนได้เต้นไม่ใช่ทุกคนแบบว่าที่เขาประกาศว่าแบบคอนเสิร์ตจะเป็นหนึ่งใน เกณฑ์การตัดสินนะทุกคนเห็นไหมเขาประกาศแล้วนะหนูไม่ได้ spoil หนูอันนี้หนูเช็คมาแล้วเขาประกาศแล้ว <laughs> ใช่ ที่เขาก็บอกแล้วว่าสี่เพลงนี้จะได้ขึ้นโชว์ใน Chapter Next เป็นเวอร์ชัน Japanese ดู perform อะไรอย่างงี้มั้งทุกคน จริงๆอ่ะมันจริงๆมันแบบว่าติดหูอยู่พักใหญ่ๆเลย แล้วหนูก็พยายามที่จะไม่ทำออกมาในไลฟ์เพราะว่าเดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวทุกคนจับได้ <laughs> เพลงเนี้ยจริงๆมันติดหูอยู่สักพักนึงเลยแหละ อยากให้ทำเวอร์ไทยทั้งสี่เพลงเลยจริงหนูว่าทุกเพลงเพราะหมดเลย ทรงผมวันนี้น่ารักครับจริงไหม ไหนบอกว่าหนูไม่น่ารักแล้วอ่ะ งอนสี่สิบแปดชั่วโมง ชีกัวโปะใช่กัวโปะ แล้วหนูจำได้ว่าในแบบว่าในใบที่เขียนเป้าหมายอะ member จะมีเขียนเพลงแข่งกับรูอะไรลงไปด้วยแล้วแบบก็มีคนเชียร์ว่าเอออยากให้เพลงนี้มาไทยจริงๆนะอะไรอย่างนี้ แต่ตอนนั้นพวกหนูต้องแบบ เก็บเรื่องโปรเจกต์นี้ไว้อะไรอย่างนี้ เพราะว่าที่เขียนที่มีเมมเขียนสิบสองแคนการู แคนการูเดือนสิบสอง น่าจะแบบว่าเพราะว่า โปรเจกต์นี้แหละทุกคนเรากำลังแบบ ตื่นเต้นกัน <laughs> โกหกครับที่พูดว่าน่ารักโกหก จำไว้ <laughs> จะจำไว้เลยนะจะจำไว้เลยนะ ตื่นเต้นที่สุดในโลก ได้แล้วลิงสองครั้งโดนตกเรียบร้อย เลิศเลยล่ะ <laughs> ดีมาก Your jacket is cute. Is a rabbit. นี่ทุกคนชื่อไลฟ์สังเกตชื่อไลฟ์หนูไหมอีโมจิสามตัวนั่นคืออีโมจิที่หนูใส่ในใบบัดดี้แหละ <laughs> เป๊ะเลยหนูใส่แบบเรียงกันอย่างนี้เลย เฮ้ยหกนาทีจะเที่ยงคืนแล้ว อยากพูดเรื่อง Two Shot กับโคโคลีนี่แหละ ใช่หนูใจหายอ่ะรู้สึกแบบ จะหมดแบบหมด Two Shot โคโคลีแล้วอะไรอย่างเงี้ย จุยหายเลย อันนี้เฉลยเวอร์ใช่ <laughs> รู้สึกว่าเป็น two shot ที่สนุกมาก พูดอะไรดีโคโคดี แล้วก็ที่แบบหนูกับนานา spoil กันบ่อยๆว่ามีอะไรเตรียมคอนเทนต์เตรียมไว้ของโคโคดีก็คือแบบคุยกันจริงๆทุกคนใช่ไม่ใช่ feel แบบว่าพูดกันเล่นๆนะแบบหนูสองคนอยากทำให้ทุกคนจริงๆอะไรอย่างนี้แต่ว่าอาจจะต้องพ้นเดือนนี้ไปก่อน จริงๆแอบคิดว่าเราควรมีเป้าหมายอะไรสัก goal อะไรอย่างงี้ไหมอะไรอย่างงี้ <laughs> แต่ว่าหนูกับนานาคุยกันเรื่องคอนเทนต์หนึ่งกันจริงๆอะไรอย่างงี้น้องลิงเรียนเจ็ดน่ารักมาก เลนแปดค่ะ <laughs> น้องหลิงเลนแปดค่ะ เลนเจ็ดใครคะ น้องหลิงเลนแปดค่ะวันนี้ ใจหายกว่าหายไม่ทันอดถ่ายไม่เป็นไร ถ้าอัลบั้มหน้า ขอให้เรามีโอกาสได้ถ่ายด้วยกัน <laughs> เราดูคอนเทนต์เลย ใช่ แปลกๆ น้องหลิงเลนแปดค่ะ ตอนนี้หนูสวยมาก ช่วงนี้หนูแต่งหน้าสวยอะทุกคน ใครไม่มาเจอน้องหลิงจะเสียใจ เพราะช่วงนี้น้องหลิงพัฒนาการแต่งหน้าเลิศเลยล่ะ <laughs> น้องหลิงพัฒนาการแต่งหน้ามาแบบเลิศเลยล่ะ เจ็ดเมื่อวาน อ่า เข้าใจได้ อ่า เข้าใจ เข้าใจ อ่า คนละวัน อ่า โอเค <laughs> แล้วไป แล้วไปนะ แล้วไป แล้วไป สวยสวย คิดถึงจังเลย คิดถึงจังเลย ดีใจที่ได้ทำ ดีใจที่ได้ทำหน้าที่เซนเตอร์ในโฮโคริโนกะ ทูช็อตทั้งสองรอบ อืม ประเด็นคือเสียใจจริง ปวดใจเลยล่ะ ใครเสียใจนะ ฮะ เฮ้ย เราคุยเรื่องอะไรกันอยู่นะ ถ้าไม่เจอสักพักก็จะยิ่งสวยกว่านี้ปะ อืม ถ้าเจอบ่อยๆ จะยิ่งสวย <laughs> นั่งรถไฟมาหาหลิงหลิงโดยเฉพาะ อุ้ยขอบคุณนะคะ เห็นที่ทุกคนเดินตั้งใจเดินทางมาหา ใช่ คือแบบ เห็นที่ทุกคนตั้งใจเดินทางมาหาแบบมาเชียงใหม่ครั้งแรกก็มี ใช่หรือว่าแบบคนเชียงใหม่ลงไปถ่ายที่กรุงเทพด้วยก็มีคนกรุงเทพขึ้นมาถ่ายเชียงใหม่ แล้วก็การเดินทางทุกอย่าง ดีใจที่ทุกคนมาหากัน center ทำได้ดีมาก ขอบคุณครับ ดีใจดีใจ หนูก็ ยังเป็น จะพูดอะไรเนี่ย เรียงคำไม่ถูก <laughs> แล้วเราก็ยังมีหน้าที่ center ทำต่อไปอยู่ <laughs> แล้วยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะเพราะคดีโนโอกะยัง ยังอยู่ <laughs> แฟนคลับรักน้องเพิ่มขึ้นเยอะเลย ใช่ ดีใจที่ เราเติบโตกันขึ้นเรื่อยๆ ย้อนกลับไปเมื่อวันนี้เมื่อปีที่แล้วอะไรอย่างงี้แบบก็เพิ่งเริ่มต้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่า หนูได้รู้จักคนเยอะเพิ่มขึ้นมากเลย ซึ่งก็แบบ ยังจำคนได้ไม่หมด แต่ว่าหนูดูเหมือนจำเก่งอย่างเงี้ยแต่บางทีก็ยังจำแบบจำได้ไม่หมดจริงๆทุกคน แต่ว่าหนูพยายามอยู่นะแบบ อย่างน้อยก็อยากจำแบบ อย่างน้อยก็อยากจำให้ได้ว่าเราเจอกันแล้ว เจอกันบ่อยหรืออะไรอย่างงี้อยากแบบว่า อยากแบบ อยากพยายามจำทุกคนให้ได้ ผ่านมาไวมากๆยิ่งเดี๋ยวคุณก็ลืมผม คุณอาจจะลืมผมไหม ผมไม่ลืมคุณหรอก ผมเคยลืมด้วยหรอ ผมยังเป็นคนเดิม <laughs> ไม่หนูยังหนูไม่ใช่คนเดิม หนูจะ หนูแบบปีหน้าหนูก็จะไม่ใช่คนนี้ <laughs> ใช้คำพูดเลยแปลกๆ หนูจะ ดีขึ้นทุกปี จะดีขึ้นทุกวัน ใช่ มันต้องไม่เหมือนเดิม คำพูดมากมายความหมายรักลิงเหมือนเดิม โอเค โอเค ที่เห็นอยู่เลนข้างๆจะปล่อยไป วันหนึ่ง <laughs> เฮ้ย เที่ยงคืนแล้วอ่ะทุกคน เสียใจอ่ะ ยังคุยไม่หมดเลย ไปกินข้าวมา แล้วก็แบบ ยังคุยไม่จบเลย ใจที่น้องหลิงจำได้ ดีใจที่ทุกคนจำน้องหลิงได้ แล้วก็ ให้น้องหลิงเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต <laughs> ขออยู่ในชีวิตตลอดไป ไม่จะต้องลงกันแล้ว เขาห้ามไลฟ์เกินเที่ยงคืนไม่ได้ห้ามหลังคือหลังเที่ยงคืน <laughs> อันนี้ฉลาดเกมโกงนี่นะ นี่กินข้าวตรงเวลาไหมตรงเวลาเลยแหละ งานสถานีต่อไปของเราก็คือ งานคอนเสิร์ตและนิปปอนฮาคุครับ เจอกันได้เลย กำลังซ้อมแบบ หนักหน่วง หนูกำลังพยายามอย่างเต็มที่ คิดถึงทุกคนมากเลยเนาะ ยังไม่หายคิดถึงเลย ใช่ ทุกคนพักผ่อนเยอะๆวันนี้ใครกลับบ้าน ใครเดินทางกลับบ้าน ด้วยไม่ว่าจะเป็นเครื่องบิน รถไฟ รถยนต์ รถทัวร์ เดิน มอเตอร์ไซค์ ขี่จักรยาน สกูตเตอร์ อะไรก็ตาม <laughs> กลับบ้านปลอดภัย พักผ่อนเยอะๆ มาเจอน้องหลิงใหม่ มาเจอน้องหลิงนะ ไม่ใช่เจอคนอื่นนะ <laughs> เห็นนะ เราเล่น <laughs> เห็นนะ เราเล่น <laughs> มาเจอน้องหลิงกันใหม่นะ ขอบคุณสำหรับทูช็อตทั้งรอบกรุงเทพและเชียงใหม่ ที่ทุกคน มาหาน้องหลิงกันเยอะมากๆ ใครถ่ายรูปกับหนูไว้อย่าลืมเอามาอวดหนูด้วย โอเคไหมดูแลตัวเองดีๆ โชคดีมีชัย หนูเกือบผวนคำว่าโชคดีมีชัยแล้ว ไม่ใช่ผวน แบบที่เขาชอบเล่นมุกกัน โชคดีมีชัย มีวัว โชคดี มีชัย ตู้ตู มีวัว คือมันเป็นชื่อแบรนด์ปะ หนูไม่กล้าพูดสองคำนั้นออกมา <laughs> มันคือชื่อแบรนด์ใช่ไหม หรือไม่ใช่ เคยอวดรูปไปยังนะ อวดได้อีก ติดแบรนด์ เห็นไหม ใช่ไหม หนูว่าแล้ว ติดแบรนด์ดีนะ ไม่ได้พูดออกไป <laughs> เราบอกว่ามันต่อเขาเอง ชื่อฟาร์ม นั่นแหละ ไปจะไปแล้วทุกคน แล้วก็ถ้าวันหนึ่งน้องหลิงมีแฟนมีตวันเกิด อย่าลืมน้องหลิงนะ <laughs> รักเยอะเลย รักเยอะยังฝากน้องหลิง แม้ว่าจะจบทูช็อตโฮโคริแล้ว แต่ยังฝากโฮโคริโนโอกะอยู่นะครับ ยังฝากน้องหลิงโฮโคริโนโอกะอยู่นะครับ เดี๋ยวมีพัมกินมาด้วย อะไรอีกนะ จะไปจริงๆแล้วทุกคนเที่ยงคืนสี่นาที ใกล้โดนท้าด่าแล้ว บ๊ายบาย กาตุย น้องกระตุยจะไปแล้วนะ <laughs> โชว์หูกระต่าย บ๊ายบาย มาตอนนี้ <laughs> หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม